คำที่หนึ่ง นิ้วชี้ครับ ผลิดอก ผลิดอก คำที่สองครับเลื่อนลงมาครับ ผักหวาน ผักหวาน ให้เปิดที คนข้างๆให้ดู คำที่สามครับผักหวานป่า ผักหวานป่า คำที่สี่ครับเลื่อนลงมานะครับ ผันผาย ผันผาย คำที่ห้าครับ ผันผิน ผันผิน คำที่หกครับ ผ่านเกล้า ผ่านเกล้า คำที่เจ็ดครับผายผัน ผายผัน คำที่แปดครับถ่ายหน้า ถ่ายหน้า คำที่เก้าครับ ผ้ายักษ์ หลัง แล้วผ้าหยักหลัง ผ้าหยักหลัง คำที่สิบครับผิดหวัง ผิดหวัง อ่า ลองอ่านเองครับหนึ่งรอบก่อนได้สองรอบครับ พร้อมครับหนึ่งสองสาม ผักหวาน ผักหวานป่า ผันผาย ผ่านเกล้า ถ่ายหน้า ผ้า หลัง ผิดหวังอีกรอบครับ โอเคอ่ะให้ทบทวนครับเดี๋ยวจะอ่านรายคน โอเคครับคำที่หนึ่งครับ
ผลิดอก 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 ผลิ ดอก
อีกครั้งครับ
ผลิดอก
คำที่สองครับ
ผักหวาน ผักหวาน ผักหวาน
ผักหวานโอเคครับกลุ่มนี้ครับ คำที่สามครับ
ผักหวานป่า
ผักหวานป่า
หวานป่า
โอเคครับ
หวานป่า ผักหวานป่า
อ่า มาต่อครับกลุ่มนี้ครับ อ่ากลุ่มนี้ก่อนนะ อ่าคำที่ คำที่อะไรนะคำที่ห้าใช่ไหม คำที่ห้าอ่าครับคำที่ห้าอ่านว่าอะไรครับ ผันผิน ชี้ด้วยครับ ผันผิน คำที่คำที่ห้าครับ อ่าใช่ครับ ผันผิน คำที่ห้าครับ นี่นี่นี่คำที่ห้า
ผันผิน
ผันผิน โอเคครับ อ่า มาต่อครับ ของเธอคำที่เท่าไหร่ครับ คำที่สี่ใช่ไหมครับ อ่า อ่านว่าอะไรครับ นี่นี่คำที่สี่
ผันผาย
ผันผาย โอเคครับ
ผันผาย
ผันผายครับ